สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Blender วันนี้ผมจะมาทำติวเกี่ยวกับการสร้างขนมคุกกี้นะครับด้วยโหนด GEOMETRY Node นะครับใน Blender เวอร์ชัน3.1 นะครับ ซึ่งตัวคุกกี้นะครับเราสามารถปรับเปลี่ยนรูปทรงของตัวคุกกี้ได้นะครับ สร้างจากโหนด Geometry นะครับ เราไปชมกันเลยครับว่ามีวิธีการทำยังไงบ้างนะครับทำการเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ลบค่า default ทิ้ง ไปที่แท็บ Geometry Node นะครับ จากนั้นก็ทำการ add นะครับ Mesh ที่เป็น Plane นะครับ ทำการคลิก New หลังจากเราสร้างตัวโหนดขึ้นมาแล้วนะก็ทำการลบตัว Input นี้ทิ้งก่อนนะครับ จากนั้นก็ add ตัว Curve นะครับ ที่เป็น Star หรือดาวนะครับ จากนั้นเราทำการ Duplicate โหนด 2 ตัวนี้นะครับขึ้นมา ให้เป็น2โหนดนะครับ จากนั้นก็ทำการเชื่อมเข้ากับ Output นะครับ โหนดหนึ่ง เราก็จะได้ตัว Curve ที่เป็น Star มานะครับ ขั้นตอนต่อมาก็ทำการจอยครับ จอยเข้าด้วยกันนะครับ จากนั้นเราก็ทำการเพิ่ม radius ของอันที่2นี้ครับ เพิ่มขึ้นมา ส่วนอันแรกผมจะปรับตรง point นะครับ ให้เหลือ 5 โอเค มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราอาจจะลดตรง radius อันแรกลง โอเค ต่อมาก็ทำการ ใส่ node Fill Curve นะครับทำการเติมแผ่น Fill Curve เติม face เข้าไปให้มันครับ ทีนี้เราก็ได้ ตัวดาวนะครับ เป็น1ชิ้นแล้ว ขั้นตอนต่อมาเราก็ทำการ extrude นะครับ เพิ่มความหนา ให้กับตัวแผ่นดาวนี้ ด้วยการ X เอาโหนด extrude mesh เข้ามาเชื่อม ตอนนี้ก็ใกล้จะเป็นคุกกี้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ ใส่โหนด Subdivision Surface นะครับ SUB ตรงส่วนนี้จะเห็นว่ามัน extrude ในแต่ละเฟสขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถ ติ๊กไม่ให้มันเป็น individual นะครับ ให้มัน extrude ใน face อันเดียวนะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เรา add ตัว Shade Smooth นะครับ Set Shade Smooth ET Shade Smooth เอามาเชื่อมต่อ ทีนี้เราก็ ปรับตัว Subdivision นี้นะครับ เพิ่มขึ้น จาก1ให้มันเนียนขึ้นกว่าเก่า 3 นะครับ โอเค เท่านี้เราก็จะได้ ตัวคุกกี้แบบง่ายๆ มาในแบบหนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ทำการ duplicate นะครับ ตัว คุกกี้ที่เราสร้างขึ้นมา ทำการย้ายออกไปด้านข้าง เอาไปในแกน Y นะครับ นี่เราก็สามารถที่จะ ใส่ค่า ในการ setting นะครับ ให้มันอยู่ในตัว modify ดังนั้นเราก็จะต้อง add ตัว input เข้ามานะครับ input group input นะ อันดับแรกเราต้องการ ตัว เหลี่ยมนะครับ หรือว่าแฉก ของตัวแรกดังนั้นเราก็ เอามาเชื่อม ตรงนี้นะครับ เราก็จะสามารถปรับ ตัวนี้ได้ เพิ่มแฉกมันได้นะครับ เราอาจจะ ใส่อันที่สองด้วยนะครับ โอเค จากนั้น เราอาจจะ ตรงส่วนของ extrude นะครับ เราให้มัน สูงตามได้เราก็ ลากเข้ามา โอเค ถ้าเราต้องการ เพิ่มความสูงนะครับ เราก็สามารถปรับ ตรงนี้ได้ จากนั้นตรง individual นี้นะครับด้วยนะครับ เราก็ลากเข้ามา ทีนี้เราก็สามารถปรับ ให้มัน extrude ในแบบ individual ได้หรือว่า ให้มันแค่ extrude ในเฟสเดียวก็ได้นะครับ ส่วน อีกอันหนึงก็คือ ตรง radius นะครับ ส่วนนี้เราก็สามารถที่จะ ปรับ radius ให้มัน กว้างน้อย ได้ตามที่เราต้องการนะ ด้วยการโยง เราก็สามารถปรับได้นะครับ ตามที่เราต้องการได้ ส่วนอีกอันแล้วก็ โยงเข้ามาครับ เราต้องการปรับตรงไหนเราก็ โยง ตรงส่วนทวิตนะครับ เรา สามารถทำให้มัน หมุนเบี้ยวๆ บิดๆได้นะครับ อันนี้เราก็ ปรับแต่งได้ เราก็โยงได้เช่นกันครับ อยู่ที่ว่าเรา อยากปรับตรงไหนนะครับ โอเค เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะ ปรับแต่ง แต่ละรายละเอียดแต่ละรายละเอียดได้นะครับ เช่นตรงนี้ ให้มันมี แฉก เพิ่มขึ้น ลดลง เอาตามที่เราจินตนาการได้ ตรงพอยนี้ ด้านนอกด้านใน ก็สามารถทำได้นะครับ เรา ก็ Copy ไปเรื่อยๆ แล้วก็เราก็ปรับแต่งให้ไม่เหมือนกันได้ จากอันนี้ แล้วก็ GX ตรงนี้เราก็สามารถ ปรับให้มัน เป็นแบบนี้ เพิ่มความสูงต่ำ ให้มันเอ็กตูดเป็น ทุกเฟสแบบนี้จะย่อยออกมาก็ได้นะครับ เราก็สามารถปรับแต่งได้ ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ เนี่ยจะขยายให้กว้างขึ้น ให้เล็กลง ก็ปรับแต่งได้เลยนะครับ เราก็ Copy ไปเรื่อยๆ ก็ ไม่ให้มันซ้ำกัน ในแต่ละรูปแบบนะครับ เราอาจจะ ปรับตรง นี้ เล็กน้อยๆครับ ปรับแต่งได้เยอะแยะมากมายนะครับ ทีนี้ก็ หลังจากเสร็จในการ ทำรูปร่างนะครับ ต่อไปก็เป็นวิธีการ ใส่ Material ครับ ก็ ง่ายเช่นเดิมนะครับ Material แล้วก็ เอาโหนด Set Material เข้ามานะครับ Set Material จากนั้นเราก็ไป โหลดเอา แมท ใน Blender Kit นะครับ ซึ่งในเวอร์ชันตรง เวอร์ชัน 3.1 นี้นะครับ เราจะไปเปิด Add-on ใน ตัวโปรแกรมเลยมันไม่มีให้นะครับ เราจะต้องไปดาวน์โหลดใน Blender Kit ในเว็บไซต์นะครับ โดยการ ที่เราไปโหลดใน เว็บของ Blender Kit เลยนะครับ ให้เราเข้าไปใน เว็บ Blender Kit แล้วก็เราก็โหลดลงมา แล้วก็ทำการติดตั้ง Add-on เอานะครับ มันจะไม่มีใน ปกติ มันจะมีมาให้เลย เราแค่ Active มันขึ้นมานะครับ แต่ตัวเวอร์ชันนี้เราต้อง ทำการดาวน์โหลด มาเพื่อติดตั้งนะครับ ตัว Add-on Blender Kit นะครับ จากนั้นเราก็ทำการ Add Material ที่เป็น ช็อกโกแลตนะครับ เราก็ Search ตัวช็อกโกแลต ผมก็จะ ทำการ ลากลงมาใส่นะครับ ตัวนี้ จากนั้นเราก็ ไปที่ โหนด Material นะครับ ตรง Set Material จากนั้นก็เลือก เราต้องลากลงมาใหม่ก่อนนะครับ โอเค ก็ ปิดตาตรงนี้ไว้ก่อน เรียบร้อยนะครับในการใส่ Material ง่ายๆนะครับหรือว่าเราจะ ต่อโหนดเอาเองก็ได้นะครับแต่ถ้าให้สะดวกก็ ไป เอาจาก BlenderKit ก็ง่ายดีนะครับ เขามีมาให้ฟรี เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้ตัวคุกกี้ที่เป็น ช็อกโกแลตนะครับ ง่ายๆนะครับ ในรูปแบบต่างๆซึ่งเราสามารถปรับแต่ง รูปแบบได้นะครับตามที่เรา ต้องการ ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นไหนนะครับ เราจะปรับแต่งชิ้นนี้ ก็เรียกได้ว่า ตามใจเราเนี่ยนะครับ ในการปรับแต่ง โอเค ก็เสร็จสิ้นนะครับในการสร้างช็อกโกแลต ด้วยโหนด Geometry Node หรือว่าช็อกโกแลตคุกกี้นะครับ เอาไปทำได้เล่นง่ายๆนะครับ โดยไม่กี่โหนดเองนะครับก็ สามารถสร้าง asset ที่เป็นขนมนะครับเล็กๆน้อยๆได้ง่ายๆนะครับ โดยโหนด Geometry Node นะครับ เพื่อนๆ คนไหนสนใจก็ลองเอาไปทำดูนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเราได้นะครับ Blender Easy สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ